วันนี้ได้มาทำบุญถวายสังฆทานวัดกล้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างวัดกล้วยนะครับ ด้านข้างก็จะมีสะพาน ข้ามไป ตัวเมืองเนาะเป็นเกาะไป สะพานนั้นก็จะเป็นตัวเมืองอยุธยา นะครับน้ำล้อมรอบเป็นเกาะ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
อยู่บ้านเนาะ
ว้าวสงสัย เนาะ
ต้องทำไอ้ที่กั้นไอ้ที่อย่างเงี้ย
ก็
กำแพงน้ำ
นี่แหละพอน้ำมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย น้ำมาไม่เป็นไรแต่พอน้ำลดจะเป็น
อืม
หอยกระทะ นออะไรนะ ซับนรสิงห์ อ่างทองป่าโมกป่าโมกอ่างทอง คำแรก แต่ก็ร้อนอยู่ อืม อร่อยแต่ร้อน แม่เกือบหมดแล้ว
ร้อน
อร่อย